ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐแต่ละแห่งนั้นต้องยอมรับว่ามีจำนวนมากแทบทุกแห่งกว่าจะผ่านขั้นตอนการยื่นบัตรรอคิวเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยจนกระทั่งรอรับยาผู้ป่วยต้องใช้เวลากว่าครึ่งค่อนวันจึงแล้วเสร็จบางรายที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดต้องรอนานจนตกรถกลับบ้านต่างจังหวัดไม่ทันก็มี
ตี 5แล้วกว่าจะมาเข้าหาหมอเนี่ย เจาะเลือดก่อน ต้องไปเข้าคิว เสร็จแล้วก็เจาะเลือดเจาะเลือดเสร็จแล้วก็มาเนี่ยมานั่งคอยหมอ ได้คิวคนที่29
นานไหมคะคุณยาย
ก็นานเนี่ย แต่คนที่อยู่เนาะคนที่อยู่ในกรุงเทพเขาก็ต้องก่อนเราใช่ไหมเพราะเขาอยู่ในกรุงเทพเรามาอยู่ต่างจังหวัดนครปฐมนู่น
อย่างที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยเข้ารับบริการมากถึงวันละ 9,000 คนหรือเฉลี่ยปีละ 3 ล้านคนโดยเป็นผู้ป่วยในประมาณ 8-9 หมื่นคนซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุดในเอเชียอาคเนย์ และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหานี้โรงพยาบาลศิริราชจึงร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดทำโครงการศิริราชก้าวไกลจัดส่งยาทั่วไทยทางไปรษณีย์ครั้งแรก สำหรับประชาชนที่ต้องการเข้าร่วมขอรับโครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะสามารถทำได้ง่ายเพียงแค่หลังจากตรวจเสร็จแล้วแจ้งความจำนงกับแพทย์ผู้ตรวจเสร็จแล้วนะคะเดินมาที่ห้อง 210 เพื่อแจ้งความจำนงกับเภสัชกรค่ะ
ค่ะจะส่งยาทางไปรษณีย์นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนกรอกใบสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็จ่ายหน้าซองนิดนึงนะคะ
เมื่อมาถึงที่นี่นะคะก็กรอกรายละเอียดขอเข้าร่วมโครงการ 2 นะคะเขียนที่อยู่ที่ต้องการให้ยาจัดส่งถึงบ้านท่าน 3. รับฟังการใช้ยาจากเภสัชกร 4. รับใบนัดและ 5 นะคะชำระค่ารักษาการพยาบาลเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้รับการบริการที่รวดเร็วและสะดวกค่ะ ซึ่งตั้งแต่เริ่มโครงการเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 300 คนคิดเป็นพื้นที่ปลายทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกว่า53%ขณะที่ต่างจังหวัดคิดเป็น46%สำหรับผู้รับบริการที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะใช้เวลาจัดส่ง 1 วันขณะที่ผู้ป่วยต่างจังหวัดจะใช้เวลาจัดส่งประมาณ 3 วัน
ขั้นตอนกระบวนการจัดยาเนี่ยเราจะมีวิดีโอที่จะถ่ายเก็บไว้ว่า กล่องนี้คนไข้ชื่อนี้ยาทั้งหมดถูกใส่เข้าไปในกล่องนะครับเมื่อเกิดปัญหาเราสามารถย้อนหลังกลับมาดูได้ และเมื่อผู้ป่วย ได้ส่งทางไปรษณีย์นะครับเราจะเป็น EMS นั่นก็แปลว่าในขั้นตอนระหว่างรอเราสามารถ track ได้ว่ายาถึงตรงไหนแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามหากการจัดส่งยาทางไปรษณีย์ไม่ได้รับตามกำหนด หรือผลิตภัณฑ์ได้รับความเสียหายจากการขนส่ง สามารถติดต่อรับผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ที่เคาน์เตอร์ให้บริการส่งยาทางไปรษณีย์ห้องอายุรศาสตร์ ฝ่ายเภสัชกรรม หรือโทร 024199019 เจษฎานภาพรถ่ายภาพ ภัทราพรแต้มสุวรรณ ข่าว 5 หน้า 1 รายงาน